สำหรับลุงที่ผูกพันกับเพลงลูกทุ่งภาคกลางมาแทบทั้งชีวิต การได้นั่งชมรายการไมค์หมดหนี้ในวันที่ สิบสอง เดือนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกอิ่มใจ เพราะนอกจากจะได้ฟังเพลงลูกทุ่งเพราะๆแล้ว ยังได้เห็นเรื่องราวชีวิตของนักร้องคนหนึ่งที่ไม่ได้ร้องเพลงด้วยเสียงอย่างเดียว แต่ร้องด้วยหัวใจ นั่นคือแฟรงค์สุภกิจ แฟรงค์สุภกิจไม่ใช่แค่นักร้องฝีมือดี แต่ยังเป็นลูกกตัญญูอีกคนหนึ่งที่ใช้เสียงเพลงเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ชีวิต รายได้จากการประกวดและการร้องเพลงของเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่นำไปช่วยเหลือครอบครัว โดยเฉพาะการช่วยพ่อแม่ไปไถที่นา ทำไร่ ทำนา เพื่อแบ่งเบาภาระของคนที่เขารัก ลุงเชื่อว่าตรงจุดนี้เองที่ทำให้เสียงของแฟรงค์มีพลัง เพราะทุกถ้อยคำที่ร้องออกมา มันเต็มไปด้วยความตั้งใจ ความอดทน และความกตัญญูที่ซ่อนอยู่ในบทเพลงลูกทุ่งภาคกลางแท้ๆนั้น ไม่ได้อยู่แค่สำเนียงหรือทำนอง แต่อยู่ที่ชีวิตของคนร้อง และแฟรงค์สุภกิจก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ในการแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้ครั้งล่าสุด แฟรงค์เลือกนำบทเพลงของศิลปินระดับตำนานอย่างพี่แอ๊วยอดรักสลักใจมาถ่ายทอด ซึ่งเป็นเพลงที่ต้องใช้ความเข้าใจในอารมณ์เพลงอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ร้องให้ถูกโน้ต แต่ต้องร้องให้ถึงหัวใจคนฟัง และแฟรงค์ก็ทำได้อย่างน่าชื่นชม แม้ว่าคู่แข่งในวันนั้นจะเป็นนักร้องที่เสียงดี มีฝีมือใกล้เคียงกันมาก แต่การแข่งขันออกมาแบบเฉือนกันเพียงเล็กน้อย คณะกรรมการส่วนใหญ่ให้ความเห็นตรงกันว่า แฟรงค์สุภกิจถ่ายทอดบทเพลงได้ดีมาก แก้ไขเพียงเรื่องคำสั้นคำยาวเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนการสื่ออารมณ์ การวางน้ำเสียง และความเป็นลูกทุ่งภาคกลาง ถือว่าทำได้ครบถ้วน โดยเฉพาะบทเพลงคาถามหานิยมของยอดรักสลักใจ แฟรงค์สามารถถ่ายทอดความขลัง ความนุ่มลึก และเสน่ห์ของเพลงออกมาได้อย่างงดงาม ฟังแล้วทำให้ลุงนึกถึงบรรยากาศเก่าๆในท้องทุ่ง เสียงวิทยุทรานซิสเตอร์ และชีวิตเรียบง่ายของคนบ้านนา ซึ่งหาได้ยากจากนักร้องรุ่นใหม่ในปัจจุบัน ลุงจึงอยากขอใช้พื้นที่ตรงนี้เชิญชวนแฟนรายการไมค์หมดหนี้ และแฟนเพลงลูกทุ่งทุกท่าน ช่วยกันติดตามและส่งแรงเชียร์ให้กับแฟรงค์สุภกิจ แชมป์ห้าสมัยคนนี้ต่อไป ไม่ใช่แค่เพราะเขาร้องเพลงเพราะ แต่เพราะเขาเป็นนักร้องที่มีหัวใจ มีความกตัญญู และใช้เสียงเพลงเลี้ยงดูครอบครัวอย่างน่าชื่นชม สำหรับลุงแล้ว แฟรงค์สุภกิจคืออีกหนึ่งความหวังของเพลงลูกทุ่งภาคกลาง และเป็นแบบอย่างของลูกที่ดี ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ความกตัญญูและความสามารถสามารถเดินไปด้วยกันได้อย่างงดงามบนเวทีชีวิต และเวทีเพลงลูกทุ่งครับ